ครับวันนี้เราก็มาที่งาน Commart กันอีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่จัดการ์ดจอไปนะครับตอนแรกว่าจะเปลี่ยนแค่การ์ดจอนะฮะ สักพักหนึ่ง <laughs> ไปไปมาแล้วดันไปซื้อ ซี พี ยู นะครับทีนี้ก็เลยได้ซื้อคอมใหม่ทั้งชุดเลยนะฮะก็จบไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ครบของครบหมดทุกอย่างแล้วแล้วเดี๋ยวกลับไปประกอบที่บ้านกันนะครับนี่ก็มาซื้อที่บูธ JIB นะฮะแล้วเขาก็มี ของบางอย่างก็ลดราคาบางอย่างก็ราคาปกตินะฮะยังไงก็ต้องเลือกเอานะครับว่าลองดูว่าตัวไหนลดนะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เราไปเดินแลกแลกของกันนะฮะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าของแถมจะมีอะไรบ้างนะครับก็ตอนนี้เดินไปที่บูธ Intel นะครับเพื่อไปแลกเป็นแก้วน้ำของ Intel นะครับคนที่สงสัยว่าซื้อคอมในงานเนี่ยถูกกว่าหรือว่าแพงกว่าใน Shopee นะฮะก็บางอย่างก็จะถูกกว่านะครับแล้วก็ บางอย่างถ้าเป็นพวกโปรหก หกทับหก เจ็ดทับเจ็ดใน Shopee ก็อาจจะถูกกว่านะฮะ แต่ว่าก็ต้องเลือกเป็นอย่างๆไปนะครับแล้วก็คือในงานเนี่ยถ้าเราจ่ายผ่านด้วย Shopee นะฮะเรามีแอป Shopee นะครับจ่ายผ่านใน Shopee ไม่ว่าเป็นเงินสดบัตรเครดิตหรือว่า S Pay Later นะฮะเขาก็จะมีโค้ดลดนะครับก็จะมีอยู่สองตัวนะฮะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น นะครับลดสูงสุด หนึ่งหมื่น นะฮะถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะฮะลดได้มากสุดก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นงานวันสุดท้ายโค้ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวแลกของ Intel นะ นี่ได้แก้วน้ำจาก Intel นะฮะอันนี้เป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับของ Intel ไปแลกของอย่างอื่นต่อก็วันสุดท้ายคนคนเพียบเลยนะฮะ ก็มีทั้งอันนี้ก็เป็นโซนที่รับของเครื่องประกอบนะครับแล้วเราก็มาแลกของนะครับอันนี้เป็นที่บูธ Ascenti นะฮะก็เราซื้อตอนนี้ซื้อเคส Montech ไปนะครับแล้วก็ ตัวตัว ซี พี ยู Cooler นะฮะเป็นชุดน้ำปิดสามตอนนะครับของ Silverstone นะฮะนี่เราก็เดินมาแลกของนะครับ ที่นี่เขาก็มีนี่เดี๋ยวพามาดูชุดคอมนะฮะชุดนี้เป็นเคส Antec นะครับนี่เขาก็แต่งแต่งไว้ให้ดูนะฮะนี่ สวยไหม
ของเล็กหมดเลย ยี่ห้อนี้มันขึ้นชื่อชุดน้ำ
สวยเออไฟ อาร์ จี บี อะไรมันก็จะเข้าชุดกันหมดนะครับอันนี้มันก็จะ sync กันนะฮะสั่งสั่งได้จาก controller ของเคสนะครับหรือไม่ก็เป็นสั่งจากในตัว controller ที่เมนบอร์ดก็ได้นะฮะ นี่เดี๋ยวไปดู Montech Sky Sky ทูของเรานะครับที่เราได้สั่งซื้อไปนะฮะนี่
ใช่ป่ะ
สีนี้นะครับ เป็นตัวสีนี้เลยนี่ นะฮะ ตอนแรกว่าจะแต่งเป็นโซนโทนสีขาวแต่ว่าอันนี้เป็นสีดำก็สวยดีเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าไส้ในสีดำนะฮะแต่ว่าตัวเคสเนี่ยเป็นสีสีน้ำเงินออกอีกอันหนึ่งก็เป็นเคสโซแมนนะฮะ นี่ อันนี้เขาก็แต่งไว้โชว์แล้วก็ก็ขายด้วยนะครับในตัวนี้นะฮะอันนี้มีคนจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ลองคุยกับ ทางเจ้าหน้าที่เขานะฮะก็ ตอนแรกเนี่ยดู Montech ตัวนี้ไว้นะฮะเคสก็พอมาเห็นตัวนี้ตัวจริงสีค่อนข้างสวยก็เลยเอาตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบกันเองนะฮะส่วนอันนี้เขาที่ประกอบชุด เขาจะเป็นชุดซิงค์ลมนะครับแต่ว่าผมใส่เป็นตัวชุดน้ำปิดสามตอนนะฮะว่าจะเอาไว้ข้างบนเคสนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะตัว Montech ตัวนี้มันก็จะมีตัวพัดลมมาให้อยู่แล้วสี่อันนะครับ นี่เดี๋ยวเดินไปแลกของกัน
สวัสดีค่ะ
ครับ ซื้อเคส
เดี๋ยวดูให้นะคะค่ะ
ครับ กับ กับ Silverstone ชุดน้ำปิดไม่รู้มีอะไรแถมไหม เคส Montech ครับ
เพชรมอนเทคสกายฟูมีค่ะ ลูกค้าสแกน คิว อาร์ code นี้นะคะ
ครับ แลกของจาก เอส ที มาแล้วนะฮะก็เป็นตัวนี้เป็นกระบอกน้ำ vacuum นะครับก็คือเป็นที่เป็นสูญญากาศนะฮะก็เป็นเก็บความเย็นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีแมส นะฮะมาให้นะครับนี่ตัวนี้นะฮะ ก็ถ้าใครคือข้อดีของงาน Commart เนี่ยก็คือมันมีของแถมเยอะนะครับส่วนลดเนี่ยก็ เอ่อถ้าเทียบกับซื้อกับใน Shopee ก็อาจจะบางอย่างอาจจะราคาพอๆกันนะฮะถ้าใน Shopee ไม่มีโค้ด ก็อาจจะแพงกว่านะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้โค้ดส่วนลดทั้ง Shopee ทั้ง Lazada ทั้ง TikTok Shop อะไรพวกนี้นะฮะก็ลองดูกันนะครับลองลองเลือกดูนะฮะแต่บางอย่างถ้าเขาลดแล้วนะฮะอย่างเมื่อกี้ผมซื้อ เอ็ม ดอท ทู ของ Samsung นะฮะหน้าเว็บก็รู้สึกจะอยู่ สามพันเก้าร้อย นะฮะตอนนี้เขาลดเหลืออยู่ สามพันสามร้อย นะครับแล้วก็ใช้โค้ด Shopee ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ลดเพิ่มไปอีกก็ถือว่าถูกถูกกว่าซื้อใน Shopee ปกตินะครับเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ถูกกว่าหน้าเว็บต่างๆนะครับเท่าที่ผมเช็คมานะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ในงาน Commart นะฮะก็มันจะลำบากเดินทางหน่อยค่าจอดรถก็อาจจะแพงหน่อยนะฮะแต่ว่ามันจะดีตรงมีของแถมแล้วก็ถ้าเราซื้อใช้โค้ดใช้อะไรมันก็จะ ถูกกว่านะครับก็ลองดูนะฮะนี่ของแถมนะครับจาก Intel แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับแล้วเดี๋ยวจะเดินไปรับของแถมของ ASUS นะฮะเป็นซื้อเมนบอร์ด ห้าพัน บาทขึ้นไปก็ได้ เอ็ม ดอท ทู เป็นเป็นฮาร์ดดิสก์ เอ็ม ดอท ทู นะครับก็เป็นห้าร้อยกิกนะฮะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือซื้อ สามพัน บาทขึ้นไปจะได้รับไอ้คูปองชิงโชคของงาน Commart นะครับก็อันนั้นก็เป็นโชคอีกชั้นหนึ่งนะฮะก็นี่แหละครับก็คือของแถมรวมๆนะฮะในงานนะครับก็ประมาณนี้ครับไปแลกของแถมจาก ASUS มาแล้วนะฮะก็เป็น เอส เอส ดี นะฮะ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ได้ห้าร้อยกิกนะฮะเพราะว่าซื้อเมนบอร์ดเกิน ห้าพัน ขึ้นไปแล้วก็แถมถุงจาก ASUS นะครับต่อไปก็จะไปแลก จุดลงทะเบียนของ Big Bonus นะฮะสำหรับการซื้อ สามพัน บาทขึ้นไปนะครับ นี่ อ๋อ ดีเลยกำลังอยากได้ถุงใส่ของพอดีนะฮะ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้ซื้อจาก JIB เขาก็ให้น้องพาร์ทไทม์นะครับเดินเอาเข็นรถเข็นของมาส่งให้ที่รถนะฮะก็ประมาณนี้นะครับส่วนพวกเอ่อ ซี พี ยู กับการ์ดจอเนี่ยเราซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะวันนี้ก็มาได้เป็นเคสนะครับเป็น Montech Sky ทู นะฮะแล้วก็เมนบอร์ดนะครับเป็น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ plus Wi-Fi นะฮะ แล้วก็มี M.เอส เอส ดี นะครับแล้วก็เป็นตัวแรมนะฮะจาก Corsair สามสิบสองกิกนะครับ bus ห้าพันหกร้อย เป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะฮะแล้วก็เป็นเอ่อ พี เอส ยู ของ Silverstone นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น แปดสิบ Plus Go นะฮะแล้วตัวนี้เป็นแบบ Full Modular นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดน้ำสามตอนแบบปิดนะครับของ Silverstone เหมือนกันนะฮะ เอฟ พี เอฟ สามหกศูนย์ นะครับอันนี้ก็ราคาไม่สูงมากนะฮะประมาณนี้นะครับจากการซื้อของในงาน Commart นะฮะก็เดี๋ยวเราลองไปประกอบดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ